พื้นที่จังหวัดตราดกองทัพเรือนาวิกโยธินยังทำงานอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะอย่างพื้นที่บ้านสำหลังที่ยังมีปัญหานะครับรวมถึงประเด็นเรื่องของมันจะมีในส่วนของเขื่อนดักตะกอนที่เป็นเขื่อนดักตะกอนของของพื้นที่เอกชนน่ะแล้วก็ในส่วนของกัมพูชาเขาเขาเหมือนถมเข้ามารุกล้ำพื้นที่มันทำให้อะไร
เขื่อน อืม อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
มันทำให้เราสูญเสียดินแดนเพิ่มไงมันทำให้กระแสน้ำในทะเลมันเปลี่ยนแล้วมันก็มีผลกับเนี่ยพื้นที่ของเราด้วยเราก็เลยต้องบอกให้เขาเนี่ยคุณต้องรื้อออกนะรื้อตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่ช่วงประมาณสี่โมงเย็น
อ๋อ ค่ะ เออ อ่า
คืบหน้าเป็นยังไงคุณผู้ชมดูภาพนี่ฮะนี่
นี่แหละก็เป็นรายงานข่าวจากทางกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะเปิดเผยบอกว่าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเนี่ยได้เข้ามาควบคุมพื้นที่ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งจันทบุรีและก็ตราดได้โดยเบ็ดเสร็จหลังพบว่าทางฝั่งกัมพูชาได้เข้ามาก่อสร้างเขื่อนดักตะกอนยื่นลงไปในทะเลบริเวณหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสามบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดความยาวมันประมาณสามร้อยเมตรได้อ่ะ
นี่ดูสิ อ่ามันเป็นเหมือนถ้าคล้ายๆเหมือนแนวกันคลื่นอ่ะแบบนั้นอ่ะลักษณะแบบนั้นอ่ะแต่มันยาวไหมล่ะสามร้อยเมตรอ่ะ
เขื่อนดักตะกอน อ๋อ ยาวนะดูภาพเมื่อกี้ถ้าเห็นอีกอีกทีนึงอ่ะยาวนะนะ
อ่า แล้วยังไง
ซึ่งทำให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ย คือเขามีพื้นที่ทางบกและทางทะเลเพิ่มขึ้นไง
ที่ดินมันงอกเพิ่มไงถูกไหมล่ะ
แล้วก็ยังทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เข้ามากัดเซาะริมตลิ่งในพื้นที่รับผิดชอบของทางหน่วยนาวิกโยธิน หนึ่งร้อยแปดสิบสองจนได้รับความเสียหายเป็นแบบนี้และเป็นแบบนี้มานานหลายปีด้วยนะประเด็นสำคัญน่ะ
อ๋อมัน เหมือนมีรายงานว่าพื้นที่ดังกล่าวมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเรือที่จะมาจอดอ่ะมาจอดตรงจุดเนี้ยท่าเนี้ยท่าเรือดักตะกอนเลยเนี่ยเขื่อนดักตะกอนเนี่ยแล้วก็ขึ้นพื้นที่ไปเป็นพื้นที่คาสิโนในพื้นที่ฝั่งกัมพูชา
ค่ะ หรอ
แต่ว่าพื้นที่ที่มีปัญหามันเป็นพื้นที่ของเอกชน
อ่า อ่า
อ่าการเจรจาของเราเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลา
ค่ะ
ระยะเวลาในการเจรจานะครับฝ่ายไทยเนี่ยเขาบอกว่ามีการเปิดฉากเจรจากับภูมิภาคทหารที่สามของกัมพูชาเพื่อให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวแล้วก็ยื่นมาตรการกดดันขั้นเด็ดขาดบอกว่าถ้าไม่มีการรื้อถอนไทยจำเป็นต้องสั่งตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงบริเวณสะพานเกาะกงซึ่งเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญนะครับโดยขณะนี้เนี่ยทางกัมพูชายอมรับข้อเสนอแล้วก็เริ่มที่จะมีการรื้อถอนเขื่อนดักตะกอนดังกล่าวแล้วตั้งแต่สี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
ท่ามกลางการเฝ้าสังเกตการณ์ของกองกำลังป้องกันชายแดนไปจนกว่าจะมีการรื้อถอนเสร็จสิ้นหรือว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อช่วงเช้าผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบดูพบว่าวันนี้รถตักดินของกัมพูชาเสีย
อ๋องั้นก็ต้องหยุดนะสิ
เออ
ก็ก็ใช่ไหมแล้วทำไมเขาเอออยู่ตั้งนานไม่เสียแล้วจะมาหยุดแบบนี้ทำให้ก็ทำการขุดดินมันก็ต้องหยุดกระทันหันน่ะ
แล้วทำไมมันเสียตอนนี้อ่ะ ก็นั่นน่ะสิ
เราไปตรวจเช็คหน่อยว่าเสียจริงไม่จริงหรือเราให้ยืมรถตักดิน
เออนั่นน่ะสิ
เอาใช่ไหม
ครับ
เออจะได้ทำงานต่อได้ ทีนี้ทางด้านของพลเรือตรีรองโฆษกกองทัพเรือบอกว่ากองทัพเรือได้มีการยื่นข้อเสนอให้ฝ่ายกัมพูชารื้อถอนเขื่อนกันคลื่นบริเวณพื้นที่ชายทะเลหลักเขตที่เจ็ดสิบสามที่ไม่ได้บีบบังคับให้รื้อถอนแต่อย่างใดแต่ได้แจ้งถึงความกังวลแล้วก็อาจจะส่งผลต่อสภาพแวดล้อมทางทะเล
อืม
การเปลี่ยนแนวชายฝั่งของไทยแล้วก็ด้านความมั่นคงการแสดงความกังวลดังกล่าวได้ทำตามกรอบทวิภาคีโดยเฉพาะ
ใช่
อาร์ บี ซี รวมไปถึงแจ้งทหารท้องถิ่นค่ะซึ่งทางกัมพูชาก็รับทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะ
มันทำให้กระแสน้ำบริเวณนั้นมันเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า มันอาจจะเกิดการทับถมของตะกอนฝั่งทางด้านที่เป็นของกัมพูชาแล้วก็มันมีการกัดเซาะชายฝั่งทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านชายฝั่งทะเลของบริเวณบ้านหาดเล็กที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับซึ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็ได้มีการ แจ้งถึงข้อห่วงใยของเรามาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะใน การประชุมที่เป็นกรอบ อาร์ บี ซี
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ